นี่นะครับ สวยงามนะครับ ถ้าอยากกินเป็นอเมริกาโน่ก็แค่ผสมลงไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อเมริกัญโน่เลยนะครับ น่าทานไหมครับ ดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งครับวันนี้ มา test ทิปิก้าคั่วกลางนะครับ บดประมาณเบอร์สองนะครับ น้ำออกมาค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับผม ก็ยอดเยี่ยมอยู่นะครับผม เดี๋ยวรอดูนะครับว่าคีม่าจะประมาณไหนนะครับ โอ้คีม่าใช้ได้นะครับค่อยๆไหลออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวโซนนี้จะทำเป็น slow bar นะครับ ข้างๆบ้านนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟก่อนนะครับ นี่นะครับบดประมาณเบอร์สองนะครับ ใช้เป็นตัวคั่วกลางตัวนี้นะครับวันนี้ นี้เรามีชากันด้วยนะครับ ชากันเดี๋ยวทำเป็นกับชาเก๊กฮวยนะครับ ก็มีคั่วเข้มนะครับ ใครชอบแบบไหนก็มาชิมนะครับ ฝนตกแล้วนะครับ เดี๋ยวลองชิมก่อน ใช้ได้นะครับ โอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนั่งบรรยากาศตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นั่งได้เยอะเลยนะครับ ถ้าใครชอบนั่งสบายๆใต้ร่มไม้ก็มานะครับ มาดื่มกาแฟกันครับผม มีคั่วกลางคั่วเข้มทิปิก้าพรีเมียมเลยนะครับแล้วก็มี ชากันด้วยนะครับ นี่นะครับ กิโลละสองหมื่นนะครับ เดี๋ยวต้มให้นะครับถ้าอยากดื่มนะครับมีลายเส้นเรียบร้อยนะครับผมใบคุมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวต้มชากันสักหม้อดีกว่านะครับผม ฝนตกซะแล้วนะครับเพื่อนๆไม่เป็นไรครับติดอยู่ใต้ศาลา เดี๋ยว ลองต้ม ชากันสัก หน่อยนะครับ ขีดละสองพันนะครับ กิโลละสองหมื่นนะครับ เดี๋ยวรอเดือดนะครับแล้วมาเดี๋ยวมาชิมกันนะครับ นี่นะครับ เดือดแล้วนะครับชากันโอ้เดือดพุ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 ดเลยนะครับ เดี๋ยวมาเทดื่มกันนะครับเพื่อนๆใครชอบอเมริกาโน่ที่มีส่วนผสมของ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูสีกันนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ถ้าอยากกินเป็นอเมริกาโน่ก็แค่ผสมลงไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อเมริกันโน่เลยนะครับ น่าทานไหมครับ นี่นะครับมาชิมกันได้นะครับ ถ้าอยากดื่มกาแฟทิปิก้าจากโบลาเว่น เกรดพรีเมียมนะครับแล้วก็มีชากันนะครับ ก็ลองดูนะครับ รับรองนะครับ คุณภาพวัตถุดิบพรีเมียมทั้งหมดเลยนะครับผม แล้วพบกันที่บ้านสวนลุงติ่งนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ